และสวัสดีวันเสาร์สบายๆแบบนี้นะครับ มาพบกับโจโจ้เบนซ์ NK จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์เผลอแป๊บเดียวนะครับ เราไลฟ์กันมา 23 สัปดาห์ 23 EP แล้วนะครับ และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกลางเดือนกันยาเดือนที่ 9 กันแล้วนะครับท่านผู้ชมใกล้จะหมดปีนี้แล้วนะครับ ใครที่ตั้งใจจะทำอะไรให้สำเร็จภายในปีนี้ต้องรีบเลยนะครับ หรือว่าใครที่กำลังตามหารถดีๆ วันนี้เลยครับท่านผู้ชมเรามีรถดีๆ มาให้ท่านผู้ชมเลือกถึง 13 คัน สวยๆ ทุกคันราคาเริ่มตั้งแต่หลัก 1 ล้าน ไปจนถึงหลัก 4 ล้านเลยทีเดียวยังไงห้ามพลาดเด็ดขาด แต่ถ้าวันนี้ท่านผู้ชมยังไม่รู้จะไปไหนนะครับ มาชมรถที่โชว์รูมเบนซ์ NK ของเราก่อนได้เลยนะครับ มาง่ายมากๆนะครับท่านผู้ชมเพียงแค่ search คำว่าเบนซ์ NK นะครับไปใน Google Map นะครับจะมีแผนที่แนะนำมาที่โชว์รูมของเราง่ายๆเลยนะครับหรือขึ้นทางด่วนนะครับจากจตุจักรมาเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้น และแน่นอนครับ สวยๆ ทุกคัน 13 คันวันนี้นะครับเริ่มที่คันแรกคันนี้เลยครับ และคันแรกของรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ถือว่าเป็นพระเอกของสัปดาห์นี้เลยทีเดียวนะครับ กับ Mercedes-Benz GLE 350D AMG Coupe มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล Saddle Brown เรื่องรูปร่างของรถรุ่นนี้นะครับ ว่ามีความสวยงามโดดเด่นมากๆ เวลาวิ่งอยู่บนท้องถนน หรือจอดไว้เฉยๆนะครับ ความสูงของตัวรถที่เป็นสไตล์ SUV ขนาดใหญ่ ความที่รถเนี่ยเป็นคูเป้เหลี่ยมมุมองศาต่างๆเนี่ยออกแบบมาได้สวยงามใครได้เป็นเจ้าของถือว่าโดดเด่นมากๆ มาพร้อมกับชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันสวยงามตั้งแต่ด้านหน้า ไฟหน้าระบบ Intelligent Light System ด้านข้างเนี่ยเราเห็นทรวดทรงองค์เอวของตัวรถ สวยงามสปอร์ตได้หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package และล้อแม็ก AMG ขนาดมหึมาถึง 21 นิ้ว ภายในนะครับตกแต่งสวยงามด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล ได้กล้อง 360 องศา ได้เครื่องเสียง Harman และโหมดการขับขี่แบบครบครันเลยทีเดียว รถคันนี้เป็นรถปี 2016 วิ่งมาเพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้น ราคานะครับสุดพิเศษมากๆเพียงแค่4,200,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ และสัปดาห์นี้นะครับ มีพระเอกถึง 2 คันเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 2 Mercedes-Benz CLS 300D AMG Edition 1 ขอต้อนรับรุ่น Edition 1 เข้ามาเป็นคันแรกของ Benz NK นะครับ สวยงามแล้วก็เป็นตัว Limited Edition เริ่มตั้งแต่สีจะเป็นสีพิเศษเป็นสีเทาด้าน Designo Selenite Grey Magno เห็นสีก็สวยงามบาดใจ นอกจากนั้นยังได้ชุดแต่งแบบพิเศษด้วยนะครับ และในส่วนของชุดแต่งด้านหน้าเป็นแถบ High Gloss ขอบด้านในด้วย และยังได้ล้อแม็ก AMG ที่เป็นลายพิเศษขนาดถึง 20 นิ้วเลยทีเดียว ภายในเนี่ยสวยงามมาก ๆ ตกแต่งเป็นแบบ Exclusive Copper Art โดยคอนโซลด้านหน้าจะหุ้มด้วยหนัง Nappa สีดำแล้วก็เดินด้วยด้ายสีส้ม ส่วนตำแหน่งผู้ขับขี่ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะครับท่านผู้ชมตัดเย็บเบาะแบบพิเศษใช้เบาะ Nappa นะครับเป็นตัว cutaway ลาย diamond cut พร้อมชื่อรุ่น Edition 1 นะครับอยู่ที่คอนโซลตรงกลางสวยงามมาก ๆ ตั้งแต่ด้านนอก ด้านในวิ่งมาน้อยมาก ๆ เพียงแค่ 4,582 กิโลเท่านั้นเป็นรถปี 2018 มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน 12 ปี 2021 รถพิเศษแบบนี้สำหรับท่านผู้ชมเท่านั้น ราคาพิเศษเพียงแค่4ล้าน3แสนกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ มาพบกับ CLS คันที่ 2 กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 3 กับ Mercedes-Benz CLS 300D AMG Premium คันนี้มาพร้อมกับสีขาวมุก Diamond White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ และตัวชุดแต่งนะครับ คันนี้เป็นชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว ได้หลังคาซันรูฟระบบ Keyless Go Package และยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สุดประหยัดเป็นดีเซลบล็อกใหม่นะครับ OM 654 2,000 ซีซีกับ 194 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีด ถือว่าเป็นรถซีดาน ทรงสปอร์ตที่ประหยัดพลังงานอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียว ภายในนะครับ ออปชั่นก็ครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าจอ พวงมาลัยแบบใหม่ระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สำคัญนะครับ คันนี้วิ่งมาน้อยอีกแล้วครับท่านผู้ชมเพียงแค่ 23,000 กิโลเท่านั้นเป็นรถปี 2018 warranty ยาวๆจากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน 11 ปี 2021 ราคาสุดพิเศษเพียงแค่3ล้าน7แสนกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ และสัปดาห์นี้นะครับถือว่าเป็นสัปดาห์ของ CLS จริง ๆ เลยนะครับ เพราะว่ามีเพิ่มเติมอีก 1 คันกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 Mercedes-Benz CLS 300D AMG คันนี้มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ นอกจากชุดแต่ง Body Part AMG แล้ว คันนี้ยังเพิ่มความหล่อด้วยกระจังหน้าลาย GT ทำให้รถเนี่ยมีความดุมากยิ่งขึ้น ได้ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้ว มีระบบ Hand Free Access ภายในตกแต่งสวยงามหรูหราเลยทีเดียวพวงมาลัยแบบใหม่หน้าจอแบบใหม่ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ หรือว่าระบบขับตามรถคันหน้าได้เครื่องเสียง Burmester นะครับ กล้อง 360 องศา Wireless Charger โอ้โห ออปชันเนี่ยถือว่าจัดเต็มเลยทีเดียว และที่สำคัญรถคันนี้วิ่งมาน้อยมาก ๆ เพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นเป็นรถปี 2019 warranty ยาวๆ จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2022 ราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่3ล้าน7แสนกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ สัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมมีรถสปอร์ตคูเป้ 2 ประตู 4 ที่นั่งเข้ามาเพียง 1 คันเท่านั้นกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 Mercedes-Benz C 250 Coupe AMG มาพร้อมกับสีเทาพิเศษ Selenite Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ ตัวนี้เป็นโฉมสุดท้ายก่อน Minor Change เลยทีเดียว มาพร้อมกับเกียร์ 9 สปีด เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้าชุดแต่ง body part AMG รอบคัน ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof และตัวที่เป็น 9 สปีดแบบนี้ได้คอนโซลตรงกลางเนี่ยเป็นคาร์บอน Kevlar และด้านหน้าเนี่ยตกแต่งเท่มาก ๆ เลยนะครับ มาพร้อมกระจังหน้าแบบ Diamond Grille ชุดแต่ง AMG รอบคัน ไฟหน้าดีไซน์สุดสวยพร้อมระบบ Intelligent Light System สวยงามมาก ๆ ที่สำคัญรถคันนี้เลขไมล์น้อยมาก ๆ เพียงแค่ 24,000 กิโลเท่านั้นกับรถปี 2018 warranty ยาว ๆ จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2021 ราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่2,600,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ถ้า 2 ประตู 4 ที่นั่งคูเป้ยังไม่ถูกใจ เดี๋ยวจัดรถสปอร์ต 100% Roadster 2 ประตู 2 ที่นั่งเปิดประทุนคันนี้เลยครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 Mercedes-Benz SLC 300 AMG มาพร้อมกับสีเทา Selenite Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงสุดสปอร์ต เห็นตัวเล็กแบบนี้เครื่องยนต์ไม่เล็กตามเพราะว่ามาด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซี 245 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ 9 สปีด มาพร้อมชุดแต่ง body part AMG รอบคัน โดยเฉพาะด้านหน้าเนี่ยตกแต่งสวยงามไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้า Diamond Grille หรือแม้แต่ตัวไฟเองนะครับ เปลี่ยนจากตัว SLK สวยมากยิ่งขึ้น และรถคันนี้นะครับ เป็นรถปี 2017 วิ่งมาเพียงแค่ 41,000 กิโลเท่านั้นราคาสุดพิเศษเพียงแค่2,600,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ขยับปีลงมาหน่อยประหยัดงบไปเกือบ 1 ล้านเลยทีเดียว แต่ยังได้รถสปอร์ต roadster สุดคลาสสิกกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 7 Mercedes-Benz SLK 200 AMG มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในเนี่ย มาด้วยโทนสีสว่าง Silver นะครับ มาพร้อมชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันเลยทีเดียว ล้อแม็ก AMG ได้หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ออปชั่นภายในเนี่ยคันนี้ถือว่าครบมาก ๆ มีทั้งตัว Aircraft ลมเป่าต้นคอ มี Heating Seat ได้เครื่องเสียง Harman Kardon คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1,800 ซีซีกับ 184 แรงม้า รถคันนี้เป็นรถปี 2011 วิ่งมาเพียงแค่ 61,000 กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษเพียงแค่1,700,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ปรับเปลี่ยนอารมณ์จากรถสปอร์ตนะครับ มาเป็นรถซีดานกันบ้างกับรหัสตัวถัง W213 E-Class รถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 8 Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid Avantgarde มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม Espresso Brown นี่ถือว่าเป็นรถซีดานอีกหนึ่งรุ่นที่มีความนุ่มนวลสูงสุด และมีการประหยัดพลังงานสูงสุดนะครับ เพราะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid ที่เคลมค่าประหยัดพลังงานสูงสุดถึง 30-34 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวทำงานร่วมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้า รูปทรงสวยงามภายในนั่งสบาย รถคันนี้เป็นรถปี 2017 วิ่งมาน้อยมาก ๆ เพียงแค่ 14,000 กิโลเท่านั้นมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ราคาสุดพิเศษเพียงแค่2,100,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ถ้ารถซีดาน 4 ประตูนะครับท่านผู้ชมมารวมกับรถคูเป้ 2 ประตูนะครับตุ้มผสมกันนะครับเป็นรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 9 คันนี้เลยนะครับกับ Mercedes-Benz CLA 200 Urban มาพร้อมกับสีดำ Cosmo Black ภายในที่เป็นสีโทนอ่อนสี Silk Beige นะครับและมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1,600 ซีซีกับ 156 แรงม้าเพราะว่าคันนี้นะครับเป็นรถซีดาน 4 ประตูแต่ได้รูปทรงแบบคูเป้ถือว่ามีความสวยงามเลยทีเดียวภายในตกแต่งสวยงามไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยตำแหน่งที่นั่งจะออกแนวสปอร์ตส่วนตัวรูปแบบรถถือว่าครบเลยทีเดียวกับโหมดการขับขี่นะครับและรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2016 วิ่งมาเพียงแค่ 55,000 กิโลเท่านั้นราคาฟังดีๆนะครับท่านผู้ชมราคาเพียงแค่ 1,200,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ และคันนี้นะครับถือว่าเป็นคันที่ใหม่แกะกล่องมากๆกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 10 Mercedes-Benz C 300e Plug-in Hybrid AMG มาพร้อมกับสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red รุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นตัว Facelift Minor Change และเป็นรุ่นล่าสุดในตระกูล C-Class W205 Facelift เลยทีเดียวคันนี้ได้ชุดแต่งตัว Top Option AMG รอบคันเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าจากไฟตัวเดิมนะครับเปลี่ยนมาเป็นไฟแบบ multi-beam แล้วก็ดีไซน์ไฟเนี่ยสุดสวยได้กระจังหน้าแบบ Diamond Grille และยังมากับล้อแม็ก AMG ลายใหม่ Double Spoke ขนาด 18 นิ้วและในส่วนของออปชันอย่างอื่นก็มากันแบบครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นหลังคาแก้วระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้า Hand Free Access ภายในได้พวงมาลัยใหม่หน้าจอใหม่คอนโซลสีลายใหม่เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะครับในส่วนของตัวแดชบอร์ดครบมากๆครับท่านผู้ชมและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมระบบ Plug-in Hybrid ที่พัฒนามาจากตัว C350e ด้วยรถคันนี้นะครับวิ่งน้อยจริงๆครับท่านผู้ชมเพียงแค่ 5,131 กิโลเท่านั้นเป็นรถปี 2020 warranty ยาวๆไปถึงปี 2023 ราคาสุดพิเศษที่เคาะราคาให้กับท่านผู้ชมเบนซ์ NK เท่านั้นนะครับเพียงแค่ 2,500,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ยังอยู่ในรุ่นรถ C-Class W205 ทรงซีดานกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 11 Mercedes-Benz C300 BlueTEC Hybrid Exclusive มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสี Silk Beige คันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริด 2,200 ซีซีกับ 204 แรงม้า มีมอเตอร์ไฟฟ้ามาให้อีก 27 แรงม้า ถือว่าเป็น C-Class รุ่นที่ประหยัดพลังงานอีกรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับท่านผู้ชมเป็นรุ่น Exclusive ออกแบบมาได้สวยงามมากๆได้ล้อแม็กนะครับขนาด 17 นิ้ว และเพิ่มเติมในส่วนของกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า Diamond Grille ได้ไฟหน้า LED High Performance ภายในเนี่ยก็สวยงามหรูหราคล้ายๆรุ่น E-Class เลยทีเดียว และรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2015 วิ่งมาเพียงแค่ 57,000 กิโลเท่านั้น ราคาฟังดีๆนะครับโดนใจมากๆเพียงแค่ 1,200,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ คราวนี้มาดูรถในตระกูล SUV นะครับในขนาดเริ่มต้นหรือว่า Compact Car กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 12 Mercedes-Benz GLA 200 Urban คันนี้มาพร้อมกับสีขาว Cirrus White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ เป็นรถ SUV แบบนี้นะครับ ในส่วนของความสูงของตัวรถทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถลุยไปได้ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ที่เป็นน้ำขัง ขึ้นดอยก็ได้นะครับ หรือว่าจะขับในเมืองก็ได้สบายๆเลยทีเดียว ชุดแต่งนะครับก็ออกแบบมาได้สวยงามมากๆ ดีไซน์ของไฟหน้าที่เป็นแบบ bi-xenon มาพร้อมกับล้อแม็กลาย double spoke ขนาด 18 นิ้ว และรูปร่างด้านข้างของตัวรถเนี่ยก็ออกแบบมาได้สวยงามพร้อมใช้งานเลยทีเดียว ภายในมาพร้อมพวงมาลัยที่นั่งในรูปแบบสปอร์ตครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2014 วิ่งมาเพียงแค่ 65,000 กิโลเท่านั้น ราคาเนี่ยถือว่าจิ๊บจิ๊บมาก ๆ เลยนะครับ เพียงแค่1ล้าน2แสนกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ และมาถึงกับรถเข้าใหม่คันสุดท้ายประจำสัปดาห์คันที่ 13 กับ Mercedes-Benz GLA 250 AMG Upsize มาจากคันที่ 12 คันนี้ได้ชุดแต่ง AMG Body Part รอบคันล้อแม็ก AMG มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้า ได้หลังคาแก้ว panoramic glass roof ฝาท้ายไฟฟ้าภายในได้เป็นเบาะหนัง ตรงกลางเนี่ยเป็น Alcantara เดินด้วยด้ายสีแดงด้วยสวยงามสปอร์ตมากๆ GLA แบบนี้รอให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่นะครับ เป็นรถปี 2015 ครับท่านผู้ชม วิ่งมาเพียงแค่ 37,000 กิโลเท่านั้น ราคานะครับถูกมาก ๆ เพียงแค่ 1,590,000 บาทเท่านั้นครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมถ้ามีกดปุ่มไลค์นะครับกดให้ทุกคัน ถ้ามีกดปุ่มว้าวก็กดให้ทุกคันเช่นกันนะครับ สวยๆทุกคัน 13 คันของวันนี้นะครับ แต่ถ้า 13 คันวันนี้ยังไม่ถูกใจนะครับ เรามีรถให้เลือกที่โชว์รูมของเราเนี่ยมากกว่า 200 คันเลยทีเดียว หรือท่านผู้ชมกำลังตามหารถรุ่นไหนแบบไหน สีไหน สามารถพิมพ์ชื่อรุ่นนะครับใต้คอมเมนต์ตอนนี้ได้เลยครับเดี๋ยวเบนซ์ NK จะจัดหารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook เบนซ์ NK นะครับ หรือเข้าไปชมรถที่แคตตาล็อกออนไลน์นะครับ www.benznk.com นะครับ เรามีรถให้เลือกมากกว่า 200 คัน หรือติดต่อเข้ามาที่เบนซ์ NK ง่ายๆนะครับ เพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับมีทั้งหมด 13 คัน เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้านะครับจะมีรถเข้ามากี่คัน และรุ่นไหนแบบไหนบ้างนะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ